ใช่
รถไฟผ่าน
บางทีก็นั่ง4 โมงไปลงฝั่งนู้นแล้วก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆกลับมาฝั่งนี้
อ๋อ
เขาก็เดินกันนะคะ
ประมาณว่ามันมีขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงกี่โมง
4 โมง
4 โมงคือถ้างั้นเองก็ขึ้นแล้วก็ไปลงตรงนู้นแล้วก็เดินกลับมา
ใช่
ไหวไหม แน่ใจนะ เราคงไม่สำรวจไปกว่านี้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้เอาไฟฉายมา เดี๋ยวไป เดินทางระยะสั้น <laughs> ขึ้นรถไฟระยะสั้น แต่เดินระยะยาว ใช่ ก็ตอนนี้เอา รถมาจอดบริเวณสถานีรถไฟ สถานีรถไฟถ้ำกระแซนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นรถไฟ รถ จอดไว้เรียบร้อย เพราะว่า ขึ้นรถไฟไปแล้วก็ขึ้นกลับมา แล้วก็เหมารถไปเข้าที่พักประมาณนี้ แต่ว่าที่พักยังไม่ได้หา ก็ลอง ไปเที่ยวก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาหาที่พัก นี่กำลังเดินทางไปที่สถานี บริเวณที่เดินไปเนี่ยก็จะมี ร้านค้านะครับอยู่สองฝั่งทางเลย
ครึ่งชั่วโมงรถไฟมาแล้ว
โอ้ประมาณครึ่งชั่วโมง
4 โมงอ่ะ
เฮ้ย แล้ว เราจะกลับมาทันไหม
ไม่ทันแล้วน่าจะเที่ยวสุดท้ายแล้วมั้ง
เออใช่
ใช่ตรงนั้นไหมที่เราถ่าย
เพราะว่า เฮ้ย ไปเพราะว่ากว่ารถไฟจะมาเราไปถ่ายรูปกันก่อน
แล้วเราไม่ต้องซื้อเหรอ ซื้อตั๋ว
ไม่รู้แล้ว น่าจะซื้อ
เอาแล้วจุดซื้อตั๋วอยู่ตรงไหนอะ
ถามเขา
ซื้อตั๋วรถไฟตรงไหนครับ
อะไรที่
ซื้อตั๋วรถไฟตรงไหนเอ่ย
บนรถไฟเลยค่ะ
อ๋อซื้อบนรถไฟเลย
ถ่ายรอรถไฟ
เอาแล้วรถไฟนี่ มีกี่เที่ยวครับวันหนึ่ง
หนึ่งสอง
แล้ว
หนึ่งสอง
เที่ยวนี้ก็มีอีกเที่ยวไหมครับหรือว่าเที่ยวท้ายละ4 โมง
เที่ยว4 โมงเนี่ยจะไปเมืองกาญเที่ยวเดียว ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีเที่ยวตอน6 โมงครึ่ง
อ๋อ
จบแค่นั้นแล้วก็ไปอีกทีก็6
จบ
โมงเช้า
พรุ่งนี้
อ๋อคือประมาณว่าช่วงเนี้ยเราสามารถที่จะ ไปแล้วก็รอรถกลับมา
แล้วก็นั่งกลับมาได้ ใช่ไหมครับ เพราะว่ารถผมจอดอยู่นี่ไงครับผมถาม
แถวนี้เหรอ
ใช่ครับ มันปลอดภัยไหม
ไม่แน่ใจมันไม่มีใครเฝ้าอะค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมครับ น้าก็เก็บร้านกลับหมดเยอะอยู่นี่
ร้านแถวนี้เดี๋ยวก็จะปิดหมด
อ๋อ เอาไงดี
นะ
เออมาถ่ายรูปก่อนเอาไงเราจะขึ้นรถไฟยังไงหรือจะยังไง
ไม่ครับคือยังไงผมคิดว่าผมจะนั่งรถไฟกลับแล้วผมมาหานอนที่นี่มีไหมครับที่บ้านพัก
นั่งรถไฟกลับ6 โมงครึ่งเหรอ
ใช่ครับได้ไหม
อ๋อนึกว่าค่ำคืนโอเคได้
ก็คือแบบว่านั่งรถไฟแล้วก็
ไปแล้วก็นั่งรถไฟกลับ
กลับมาเลยนะครับ
เที่ยวสุดท้ายมันกี่โมงที่มันจะ
ก็คือเราอยากนั่ง
6 โมงครึ่ง
ก็คือ เรานั่ง4 โมงใช่ไหมไปก็คือ2 ชั่วโมง
เออ
รถมาแล้วเนี่ยเออเออ
เดี๋ยวแวะไปค่ะที่สถานีแล้วรถไฟ4 โมงครึ่งไปใช่ไหม6 โมงครึ่งอ่ะ4 โมงไป6 โมงครึ่งมันกลับมานี่สวนกันปะ
เออหนึ่งวังเย็น
มันไม่ถึงเมืองกาญ
ตรงวังเย็นไม่ใช่เมืองกาญครับ
มันสวนค่ะถ้าพี่อยู่บนรถไฟไปอย่างเงี้ยแล้วจะนั่งกลับมามันไม่มัน
ต้องไปลงที่เข้า
ที่ต้องลง
ที่วังเย็น
เมืองกาญ
อ๋อ
เพราะว่าเที่ยว6 โมงจากนู้นมาน่ะมันมา เอาจากนู้นประมาณ3 โมง 15
วังเย็นใช่ไหม
เอาจากเมืองกาญมาถึงวังเย็นน่ะประมาณ เกือบ4 โมง
ไม่แล้วเรามันไปสิ้นสุดที่น้ำตกหรือเปล่าไซโยกใช่ไหม
ไอ้ที่6 โมงนะ น้ำตกยกน้อย
อ๋อแปลว่า คือตอนนี้ไม่มีรถไฟแล้ว ถ้าเราจะไปน้ำตกต้อง6 โมงเย็นเหรอ
ต้อง6 โมงเย็นครับ6 โมงเย็น
แต่ถ้าเกิด
สรุป
ไปเงี้ย4 โมงอะ
เอางี้
ต้องไปลง
ถ้ามันผิดแผนผิดแผนรถไฟเราไม่ขึ้นก็ได้ เราก็แค่มาถ่ายรูป
ใช่แค่ถ่ายตรงนั้นแหละ
ถ่ายรูปแล้วเอ้าแล้วถ้ำกระแสอยู่ตรงไหน
เนี่ย
อ๋อลงไปหน่อยก็จะเป็นถ้ำใช่ไหม
งานเราก็
อ๋อ
เที่ยวแล้ว ไอ้นั่งรถไฟไม่ได้นั่งเนาะ
ไม่ได้นั่ง
คงไม่นั่งเสร็จแล้ว
เที่ยวสุดท้ายมัน6 โมง
เสร็จแล้วเอางี้ก็คือเราไปถ่ายรูปที่ถ้ำกระแสเสร็จแล้วแล้วก็เดินทางกลับ
อืม
แล้ว หรือว่าจะไปเออไม่ใช่
อ๋ออย่างนั้นไปลง
ก็เดี๋ยวรอรถไฟก่อนก็ได้
แล้วก็นั่งรถไฟที่6 โมงเย็นมาที่นี่6 โมงเย็น
แล้วรถไฟจะมาผ่านตรงนี้อีกประมาณกี่โมงครับ
6 โมงครับ
6 โมงคงไม่รอหรอกลูก เราก็คงต้องไปที่น้ำตก แล้วก็หาที่พัก
ถามใครมึงถามใครว่าอีกครึ่งชั่วโมงรถไฟมา
เขาบอก
ก็นี่แหละที่คุย
ก็เขาบอกว่ารถไฟที่จะไปน้ำตกอะ6 โมง ใช่ไหม
เออ
อ่า
เที่ยวสุดท้าย
6 โมงค่ะคุณ
แล้วตอนนี้มันจะมีรถไฟผ่านไหมครับ
มี
นี่ไง
มีรถไฟเที่ยวเหมาตู้
สี่โมง
3 โมง
อ๋อ
4 โมงจะออกตรงนี้อ่ะ4 โมง
รถเนี่ยรถไอ้
ถ้าเราจะนั่งกลับนะแกบอกว่ามันจะไปนั่งตรงแถววังอะไรนะหรือวังเย็นอะไรนะวังเย็น
อ่า
ไปเดินไปถ้ำกระแช
ไปงั้นก็เดินไปที่ถ้ำ
งั้นเราก็ไม่ต้องนั่งรถไฟแล้วเราแบบมาบรรยากาศเราอยู่นี้
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเรา
รถไฟผ่าน
มีทีก็นั่ง4 โมงแล้วไปลงฝั่งนู้นแล้วก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆกลับมาฝั่งนี้
อ๋อ
เขาก็เดินกันนะคะ
ประมาณว่ามันมีขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
4 โมงเย็น
ช่วงกี่โมง
4 โมง
4 โมงเย็น
4 โมงคือ
ขึ้นแล้วก็เดินย้อนกลับมา
ถ้างั้นเองก็ ขึ้นแล้วก็ไปลงตรงนู้นแล้วก็เดินกลับมา
ใช่
ไหวไหม
ไหว
แน่ใจนะ
เดินถ่ายรูปมา
อ๋อเขาจะจอดใกล้ๆนี่แหละนะครับใช่ไหมครับ
อ๋องั้นโอเคโอเค
อ๋อ เอาแค่เป็นพิธีนะครับแบบว่ามา
งั้นไปถ้ำกระแช
มา
เพราะว่ามาไกลไหนๆก็มาแล้ว
เออครับก็คืออย่างจ้างบรรยากาศแบบเออนั่งสักนิดหน่อยก็ได้ครับเออมาดูแล้วทำคอนเทนต์เหมือนนะที่เขาจะถ่ายอะไรเงี้ยนิดนึง
เออแต่ว่า ตอน
อ๋อนั่นแหละดีนั่นแหละนั่งรถไฟไปแล้วก็เดินกลับมาดี
เออครับ
โอ้ ได้ได้ได้
อ๋อโอเคครับ
โอเคไป
ขอบคุณครับ
คือไอ
ก็ไม่เคยมาก็เลยเราก็ดูใน YouTube แล้วมันก็ไม่เหมือนสถานที่จริงมันยังไง
ไม่ รถไฟมาตอนกี่โมง
4 โมง
นะฮะ
ตอนนี้กี่โมง
สี่โมงสี่
ตอนนี้กี่โมง
4 โมง
35
3 โมงครึ่ง
งั้นเราไปถ่ายที่ถ้ำก่อนแล้วก็ออกมารอรถไฟ
ไป
เสร็จแล้วเวลานั้นเราค่อยเดินกลับมา
ไปเดิน
แต่วันนี้
ทางรถไฟสายมรณะ ด้านที่เห็นตรงนั้นก็จะเป็น ทางลงถ้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้พาดูบรรยากาศบริเวณนี้ก่อน
ร้อนมาก
จุดที่เห็นเป็นแม่น้ำตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ถ้ำกระแส จุดนี้ก็จะเป็นทางลงถ้ำ เดี๋ยวลงไปที่ถ้ำกันก่อนนะ
ไม่ได้แต่เอาคืนซะหน่อย
มันมีทางขึ้นไปด้วย
ขึ้นไปไหน
เนี่ย
อันนี้เป็นถ้ำกระแสด้านในก็จะมี พระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่
อย่าเลยไม่ไปดีกว่า อย่าเลย
อาจจะเจองูจงอางก็ได้นะ
ไหนคะเออว่ะ
เป็น หินงอกนะอันนี้เป็นหินงอก ตรงมันเป็นหินย้อย เราคงไม่สำรวจไปกว่านี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาไฟฉายมา เดี๋ยวไป โอ้มืดครับไม่ได้เอาไฟฉายมา ก็คงอยู่แค่บริเวณนี้ครับให้ดูแค่บริเวณนี้ ก็จะเป็นโพรงถ้ำที่อยู่ติดกับแม่น้ำแควน้อยนะครับ พอออกไปนิดนึงก็เป็นจุดที่เป็นสะพานเป็นทางรถไฟ แต่ว่าอากาศก็ร้อนอยู่
ตำนานมันอาจจะ หินมันหล่นมา ตำนานว่ามันมีโพรงถ้ำเข้าไปทหาร คนงานเข้าไป
ฮะ ขึ้นเพราะขึ้นไปลงตรงนู้นแล้วก็เดินกลับมา บริเวณนี้ก็เป็นปากถ้ำกระแสนะครับ ก็เป็นรางรถไฟสายมรณะ ซึ่ง อยู่ติดขอบหน้าผานะครับ เห็นอยู่ไกลๆแล้วก็ด้านล่างอาจจะเป็นแม่น้ำแควน้อย ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับ เสียงแป้นๆมาแต่ไกล อ้าวแม่มึงจะไปไหนมันขึ้นได้สองฝั่ง
ถ้าขึ้นรถไฟบ่ได้
รถไฟมาแล้ว ลำบากเกิน
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นเลยดิจะรออะไร
อ้าว
ไม่ไม่ เดี๋ยวตาเข้าใจผิดมันบอกเมียมัน เขามองนะ
ไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาขึ้นรถไฟที่จังหวัดกาญจนบุรี
โอเคนะครับ
ไปไปไป นี่ นั่งฝั่งซ้ายนะ เราจะได้เห็นบรรยากาศเอาเฮ้ยไปไหนกันวะน่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ดีกว่าตรงวิวตรงนั้น
เฮ้ยเรามานั่งตรงนี้กันดีกว่า
มานั่งตรงนี้นะมันมีวิวเนี่ย บอกพี่จะถ่ายตรงนี้
เฮ้ยนั่งตรงนู้นไม่มีอะไรให้ถ่ายนะ
ผู้โทรศัพท์อยู่ไหน จะถ่ายวิว
ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องถ่ายฝั่งนี้
เอาเหรอ ผมพี่มาถ่ายทางนั้นผมอยู่ทางนี้แล้วกัน
บริเวณนี้ก็จะเป็นทางรถไฟ แม่น้ำ สาขา ด้านล่างแถวนะ
ไม่ได้ถ่าย
ก็บอกให้มานั่งฝั่งนี้
พี่ฝากหลาน
เนี่ยมานั่งตรงนี้เนี่ยมา ก็พยายามจะเก็บวิวเต็มที่อ่ะ ลำบากน่าดูครับ แต่ก็ผ่านไปด้วยดี ก็จะถึงเวลาลำบากอีกทีก็คือตอนเดินกลับไปที่รถนะ รถไฟก็วิ่งมาระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีที่จะจอดแล้วนะครับ เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับมานั่งรถไฟครั้งแรกครับผมที่จังหวัด้
โอ
เมืองกาญนะพี่
วันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับครั้งแรกเหมือนกัน
โอเคนะครับ
ถึงแล้วลงเตรียมกระโปรงกระเป๋าอย่าลืม
ไปลุง
ไป
โอเค
ตอนนี้เราก็เฮ้ยกระเป๋าอย่าลืม
ครับผมครับไม่ลืมพี่
ก็ เดินทางระยะสั้น <laughs> ขึ้นรถไฟระยะสั้นแต่เดินระยะยาว <laughs> ก็ต้องเดินกลับอีกประมาณสักมอจะเกือบกิโลละมั้ง
ใช่ แล้วเราถ่ายรูปวิวครึ่งกิโล เออ นี่จะบอกได้ไหมเรามารับ
ฮะ
มารับยังไง
มารับยังไง
ก็
ขี่รถมาตรงนี้ไงมีที่จอดรถเห็นไหม
รถพี่อยู่กับใคร
ฮะ ป๊อกกี้
ไม่ได้อยู่กับฉัน
เอออ้วนลืม โอเคครับ อ้วนหน่อยๆอ้วน อ้วนเล็ก
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคนะครับพวกเราลงเรียบร้อยแล้วนะครับรถไฟก็ได้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะ โชคดีนะครับ
ไอ้เล็กมึง เล็กตายเล็กตาย เล็กตาย ตายตายตาย
โอเคพี่เรียบร้อย
เสียดายเนาะเราก็อยากนั่งไปแล้วก็นั่งมามั่งแต่เราไม่รู้เวลาเราเลยแบบ
ไม่ถ้าเราจะนั่งกลับอ่ะ6
มาช้า
โมงจ้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่รู้ว่ารถ
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้เรามาเราขี่มาใช่ไหมแล้วรอบ4 โมงเนี่ยรอบเนี้ยเราขี่กลับมาจากน้ำตกไงเข้าใจ
นะเรานั่งสั้นๆนะครับ
อ๋อเหรอ
บ่ความหมายหันบักเปือก
โอ้
เราก็นั่งประมาณสักนาทีกว่าๆนะโอเคนะครับทุกคนนะครับ
มันรู้ได้ไงว่าชอบกินน้ำตาลปึก
บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปเลยนะครับ
ไป คราวนี้เราก็ต้องเดินทางกลับแหละ ไปเอ้ยแต่ว่าเรามีเพื่อนเยอะไม่ต้องกลัวไป
พวกเขาตังค์ ใช่ไหม
พากันเดินกลับ จุดนี้ก็จะเป็น สวนไทรโยคครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่เราต้องเดินทางกลับครับเดินทางด้วยเท้า เพราะว่ารถเราจอดอยู่ฝั่งนู้นครับยังไงก็ต้องกลับไปเอารถแล้วก็ จะได้เดินทางไปจุดอื่นต่อ แต่อาจจะเหนื่อยเติบหนึ่งอยู่ เหนื่อยเติบหนึ่งโอ้แต่ว่าเรามีเพื่อนร่วมทางที่จะต้องเดินกลับไปอีกหลายคนนะครับ
โอ้นี่ไงนี่คือรถคันหก
ฮะ
คันหก
ร้อนนั่งพักเหนื่อยซื่อ
อ๋อ เอาฟอกกี้ฉีดมันด้วยนะ
มีกระบะนอนด้วย
นู่นน่ะ
หมายถึง
ฉีดให้ปู ครับด้านหลังก็จะเห็นคนที่ว่าขึ้นรถไฟมาพร้อมกันนะครับกำลังเดินทางกลับ แต่ว่าเราอาจจะล้างท้ายหน่อยนะครับ
ลงรถได้ไม่ไหว
แต่ว่ามันไม่มีคำว่าหมาเข้าได้เลย
ขอ ปะนั่นนี่เที่ยวสุดท้ายที่จะกลับมาคือ6:30
อันนี้เป็นเวลาตารางเดินรถนะครับเผื่อใครที่จะมาเที่ยว ที่
ทำเกษตร
ไม่ใช่
กาญจนบุรี
ทางรถไฟสายมรณะ ก็จะมีต้นทางนะครับต้นทางปลายทาง อย่าง ขบวนที่เวลาถึงเวลาออกครับมีหนองประดุกน้ำตกน้ำตกหนองประดุก ธนบุรีน้ำตก
แต่
อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีเวลาบอก
แต่ว่ามันไม่เข้า
อ๋อตอนนี้
อัพ
ก็
ไปเลยนะ
เดินกลับแต่ว่าคนที่มาชุดก่อนนะครับก็ยังพากันถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้เราก็ น่าจะมีเพื่อนร่วมทางในการเดินทางกลับครั้งนี้ครับ เนี่ยบริเวณรางรถไฟ ผมเจอต้นไม้ อันนี้ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ เพราะเมื่อก่อนมันจะมีใบไม้แบบนี้เด็ดมาแล้วมันเวลาแปะมันจะติดเสื้อได้ไง
มันก็ตีใจ
เอ้ยอันนี้ก็ติดได้นี่ว่ะ นี่ไง
เฮ้ยกัญชาแมวเก็บไปฝากไอ้ถังได้ไหม
โอ้โหอยู่กับบ้านเต็มจะเก็บไปเพื่อ
ไหน
ใบไม้เที่ยวมาติดกับเสื้อผ้าได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันชื่อต้นอะไร
คันนะน่ะคันนะน่ะ
เออว่ะคัน
ขอเอาพัดลมมันนะ
พาลูกไปเด็ดหัวที่โอ้ย
พัดลม
เอาคันเหรอปกติเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กน้อยชอบมาติดเสื้อกันเล่นนะ
นะ
อันนี้ขึ้นฝั่ง
โอ้ด้านล่างครับมี แพ เปียกเรือลากแพเปียก
ไตรมะกรูไตรสมไตรพริกไตรกระเทียม
ด้านล่างมันจะเป็นรีสอร์ทเป็นห้องพัก
ไตรโห
บนแพนะ ก็จะมีอยู่หลายจุดหลายที่ แต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางกลับครับเดินทางกลับ ก็เดินไม่ไกลมาก สนุกไหมครับ
สนุกจ้า
สนุกไหม
สนุกจ้า สนุกมากเลยจ้า
<laughs> สนุกแต่เหนื่อย สนุกแต่เหนื่อย คือเราสามารถที่จะมาเดินบนรถไฟอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่า รถไฟกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ประมาณ6 โมง โอ้ จุดนี้เป็นหน้าผา แต่ว่าแดดตอนนี้ก็แดดถือว่ายังร้อนอยู่ เพราะเป็นแดดช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายโมง ไปก็เดี๋ยวพอใกล้จะถึง บริเวณนู้นก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาจนจะถึงจุดที่เป็นถ้ำกระแซแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นหน้าผา อันนี้เขาบอกว่าระวังหินหล่น ใช่ หินน่าจะหล่นใส่ได้ ฉะนั้นรีบเดิน แถวนี้อันตราย โอ้ ร้อน ร้อนแดดที่แผดที่เผา
ในที่สุดก็มาถึงเส้นชัย
เอา
ตอนนี้
ขอภาพหนึ่งนะพี่ ริวภาพหนึ่งลง
หนึ่งสอง
4 5 X ก็ได้ลูกเลือก
หนึ่งสองสาม
บริเวณนี้เขาบอกว่าห้ามเดินหรือยืนบริเวณนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
เพราะว่า ก้อนหินอาจจะตกมาใส่เราได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ได้ยังลูกโอเค
ถ้าเราเดินมาเราต้องรีบผ่านไปให้ไว
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณที่เป็นถ้ำกระแซแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปหาที่พักแล้วก็ไปจุดอื่นต่อไป
อืม
ว่ายไม่เป็นก็ไม่ต้องว่ายดิ
ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าถ้ำกระแสครับ ตอนช่วงเดินกลับ
เดี๋ยวไปพักตรงศาลาก่อนพี่ยก
ก็เหนื่อยเติบนึงครับ เดินกลับมา
โอ้เกือบไม่ไหว บอกตรงเกือบไม่ไหว
แดดร้อนมาก
ลิงเขาลิงเยอะมาก
ก็หลังจากที่เดินทางกลับจาก เส้นทางรถไฟสายมรณะ หรือว่าจุดที่เป็นถ้ำกระแสแล้วนะครับ ก็ พากัน ค้นหาที่พักนะครับ แล้วก็พากันตระเวนหาที่พัก แล้วก็ ไม่ได้ห้องพักที่ถูกใจนะครับ เนื่องจากว่า วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับไปพักที่รีสอร์ทเดิมนะครับ ซึ่งสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เนื่องจากกลับมาเหนื่อยอากาศร้อน ก็เลยพากันลงแช่น้ำ ให้แบบชุ่มชื่นหัวใจ
เป็นไงครับ ได้อยู่นะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สองพ่อลูก ออโรร่ารีสอร์ท
แต่พี่มันจะมาอยู่ตรงพัดลมเลยแม่ง